การแพทย์แผนปัจจุบันจริงๆแล้ว ไม่สามารถช่วยอะไรได้เลย ไม่ได้รักษาโรค ทำแค่บรรเทาอาการ แล้วความที่เราไม่รู้เนี่ยจริงๆแล้วเราทำร้ายเราทำร้ายเขาเราทำร้ายคนไข้ เอาง่ายๆเลยเรียน anti aging นะเนี่ยจะบอกว่าอาหารที่เลวที่สุดอาหารที่เป็นพิษที่สุดคือน้ำตาล นมเนยชีส หารู้ไหมว่านั่นน่ะอาหารปลูกมะเร็ง ค่อนข้างผิดหวังกับ conventional medicine ที่เราเรียนมาก็เลยไปสืบเสาะแสวงหาเราอยากรู้ว่ามีการแพทย์ทางเลือกอะไรบ้างที่มันจะช่วยตอบโจทย์ปัญหาสุขภาพก็เผอิญเป็นช่วงที่ส่งลูกไปเรียนเมืองนอกเราก็เลยไปต่อที่นู่นที่นี่สรุปก็คือไป take course ที่เป็นกิจลักษณะก็คือเป็น anti aging medicine ฝั่งยุโรป จริงๆแล้วที่ทำทุกวันไม่ต้องรอวันว่างเนี่ยคือออกกำลังกายหมอมองว่าการออกกำลังกายเนี่ยคือเรากำลังให้รางวัลกับตัวเราเองนะมันเป็นช่วงเวลาที่เราอยู่กับตัวเราเองเราออกกำลังกายเสร็จปุ๊บเราก็มี endorphin happy hormone ออกมาเราก็มีโดพามีน happy hormone achievement hormone ออกมาแล้วก็มีความสุขหลังออกกำลังกายทุกครั้งเราอยากเปลี่ยนพฤติกรรมเราอะไรก็ตามขอสามเดือนฝืนใจให้ได้สามเดือนแล้วมันจะติดเป็นนิสัยไม่ได้ออกกำลังกายติดกันสามวันคงเป็นบ้าแล้วนี่ต้องบอกขอบคุณคุณโควิดนะยิ่งช่วงคุณโควิดเนี่ยเลยทำให้ออกกำลังกายทุกวันจริงๆคือก่อนหน้านั้นอาจจะยังไม่ได้ทุกวันช่วงที่ตอนนู้นเรายังทำคลินิกส่วนตัวอยู่เนี่ยแล้วก็ถูกกทมสั่งว่าเอ้ยคลินิกไหนก็ตามที่ทำเสริมสวยทำความงามต้องต้องปิดด้วยก็ไปอยู่หัวหินตื่นเช้ามาก็วิ่งวิ่งเดินเดินสามารถเดินได้ถึงวันละห้าหมื่นเก้าจริงๆถามว่าความสุขคืออะไรหาได้ง่ายๆทุกวันนะนะคะจะใช้เวลาว่างออกกำลังกายหรือว่าตอนนี้จะพยายามไปเล่นพิลาทิสพอเล่นเสร็จแล้วเราก็มีความสุขหรือให้รางวัลกับตัวเองก็คือนวดเป็นคนชอบนวดชอบเข้าสปามันก็เพิ่ม happy hormone ให้เราเราก็มีความสุขแต่จริงๆทุกวันเนี่ยมีความสุขหมด ตื่นเช้าลืมตามาพระท่านสอนเอาไว้เนาะ ต้อง thank you แล้วนะเพราะเราอาจจะหลับไหลตายไปแล้วก็ได้นะเราได้ตื่นขึ้นมาก็ต้องขอบคุณตัวเองแล้วนะแล้วทุกวันนี้ความสุขง่ายๆก็คือตรวจคนไข้ตรวจคนไข้เสร็จแล้วเออเราหา cause of problem ให้เขาได้อะ แล้วก็ทำให้ remove cause of problem มันก็จบเราก็มีความสุขแล้วอะว่าเราช่วยเขาได้อะ จริงๆแล้วต้องบอกว่าพ่อกับแม่เนี่ยมีส่วนในสุขภาพของลูก <laughs> นะคะก็คือตัวคุณหมอกับคุณสามีเพราะคุณสามีเขาก็ชอบออกกำลังกายแล้วก็เวลาไปไปหัวหินไปชายทะเลอะไรอย่างเงี้ยก็ไปคายักบ้างไปพายเรือไปว่ายน้ำลงทะเลถ้าพ่อแม่ออกกำลังกายยังไงลูกก็ต้องออกสมัยลูกหมอเล็กๆเนี่ยนะบางทีสอนการบ้านเขาเนี่ยสามคนตอนอยู่อนุบาลเนี่ยหมอสอนการบ้านลูกตอนหมออยู่ลู่วิ่งอ่ะคือเขาเห็นอย่างเงี้ยเขาเขาพอเขาก็จะซึมซาบเข้าไปแต่สำคัญอันที่สุดเลยที่บอกต้องเป็นคือว่ายน้ำ เพราะมันเป็น life saving ฝากไปถึงคุณพ่อคุณแม่ทั้งหลายนะคะถ้าอยากให้ลูกได้ออกกำลังกายเพื่อที่จะสุขภาพแข็งแรงพ่อแม่ต้องทำเป็นตัวอย่าง เรื่องของ supplement นะคะแล้วก็เรื่องของอาหารการกินก็มีส่วนช่วยอยู่ด้วยบ้างเรื่องของอาหารเนี่ยเริ่มต้นเลยเนี่ยอันนี้ฝากไปถึงคุณแม่ให้รู้ไว้เลยว่าต่อมรับรสของเด็กเนี่ยยังไม่ทำงานจนกว่าจะสองขวบไปแล้ว เพราะฉะนั้นพอหย่านมแม่อาหารมื้อแรกที่ให้ลูกทานนะคะตอนที่เพิ่งจะมีฟันซีกสองซีกเนี่ยควรจะเป็นตำลึงต้มบดเละๆกับตับบดอย่าไปเริ่มด้วยกล้วยน้ำว้าเพราะกล้วยน้ำว้ามันหวานต้องเริ่มด้วยผักขมๆเหม็นๆให้เขาชินกับสีเขียวของผักขมๆเหม็นๆไปก่อนก่อนสองขวบเนี่ยยังไงเธอก็ต้องกินผักเพราะถ้าไม่หัดให้เขากินผักก่อนสองขวบโตขึ้นมาเขาก็จะไม่ยอมกินผักหมอ believe แบบพุทธศาสนาท่านชอบสอนเนี่ยว่าไม่มีใครรู้ว่าพรุ่งนี้กับชาติหน้าอะไรจะมาถึงก่อนกันเพื่อไม่ให้เราผลัดวันประกันพรุ่ง โดยเฉพาะเมื่อเราจะทำความดีไม่ได้บอกว่าเราทำแล้วเราจะอายุยืนยาวแต่ยังไงก็ตามขอมีสุขภาพดีคือไม่ต้องล้มป่วยติดเตียงอะไรอย่างนั้นไม่เอาซึ่งศาสตร์ตรงนี้มันต้องเริ่มต้นฝึกหัดตั้งแต่เด็กมันประกอบไปด้วยหกออาหารอที่สองคือออกกำลังกายต้องมีออกซิเจนนะคะซึ่งออกกำลังกายได้เราได้ออกซิเจนอยู่แล้วเพราะเราต้องหายใจเอาออกซิเจนเข้าไปเลี้ยงเวลาเราเราออกกำลังกายแต่จริงออกซิเจนง่ายๆมากเลยฝึก deep breathing หายใจเข้าลึกหายใจออกยาวออกซิเจนมันคือส่วนสำคัญที่จะเลี้ยงทุกส่วนเอนหลังเรื่องการนอนอันนี้ก็เป็นประเด็นสำคัญมากโดยเฉพาะคนเขตเมืองคนยุคนี้จะมีปัญหาเรื่องนอนไม่หลับหลับไม่สนิทซึ่งส่วนใหญ่เลยก็เกิดเพราะว่าวางไม่เป็นจะนอนแล้วก็ยังคิดเรื่องงานเรื่องนู้นเรื่องนี้อยู่อที่ห้าเนี่ยอาจจะไม่เพราะนะคะคือออุจจาระเป็นความหมายแทน detoxification ก็คือขบวนการล้างพิษของร่างกายอย่างการออกกำลังกายเหงื่อออกเยอะจริงๆมันก็เป็นระบบล้างพิษของตัวเราอีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะไม่ว่าจะเป็นอุจจาระปัสสาวะเหงื่อออกหายใจออกล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องของการขับของเสียสารเป็นพิษออกจากร่างกายซึ่งเราต้องดูให้ระบบเหล่านี้ทำงานเป็นปกติอสุดท้ายสำคัญที่สุด ออารมณ์อย่างที่บอกใจเป็นนายกายเป็นบ่าวเพราะฉะนั้นจริงแล้วเนี่ยเราอยากสุขภาพดีเนี่ยนะคะอยู่ที่ใจก่อนเลยต้องตั้งเป้าก่อนว่าฉันจะสุขภาพดี